ก็มีคำว่า piano memo photo เป็นต้นค่ะ วิธีการทำคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์ วิธีที่สี่นะคะ ก็ได้แก่หากคำนามนั้นนะคะ ลงท้ายด้วย f หรือ fe นะคะ ให้เปลี่ยน f หรือ fe นั้นเป็น ve ซะก่อนนะคะ แล้วจึงเติม s ค่ะ แต่ก็มีข้อยกเว้นว่าถ้าหน้า f เป็นสระนะคะ เราก็สามารถเติม s ได้เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า roof ค่ะ R O O F roof นะคะ หน้า f เป็นสระคือตัว o เราเติม s ได้เลยค่ะ มาดูที่คำว่า wife นะคะ wife แปลว่าภรรยาค่ะ W I F E นะคะ เราจะต้องเปลี่ยน F E ให้เป็น V E ซะก่อนแล้วจึงเติม s ค่ะ คำนามพหูพจน์บางตัวนะคะ ผู้เรียนก็ต้องจำไว้เป็นพิเศษนะคะ เนื่องจากคำนามพหูพจน์เหล่านี้เนี่ยได้เปลี่ยนรูปเขียนไปจากคำนามเอกพจน์เลยนะคะ ซึ่งบางตัวเนี่ยก็อาจจะมีเค้าเดิมเหลืออยู่บ้างนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่า man ค่ะ เปลี่ยนเป็นพหูพจน์ เปลี่ยนเป็นคำว่า men นะคะ จาก M A N man เปลี่ยนเป็น M E N men แปลว่าผู้ชายหลายคนค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะคำว่าชายค่ะคำว่าชายแปลว่าเด็กคนเดียวนะคะ เมื่อจะทำเป็นคำนามพหูพจน์ เปลี่ยนรูปตัวสะกดไปเลยเป็นคำว่า children นะคะ C H I L D R E N ค่ะ คำนามยกเว้นนะคะ ตัวอื่นๆอีกนะคะ ที่มาจากภาษากรีกหรือละตินนะคะ จะมีวิธีการเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ตามแบบรากศัพท์เดิมนะคะ เช่นคำว่า crisis ค่ะ C R I S I S นะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็นพหูพจน์จะสะกดว่า C R I S E S ค่ะ และเรายังมีอีกหลายตัวอย่างนะคะ ซึ่งผู้เรียนสามารถดูได้จากในหนังสือเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ คำนามเอกพจน์และคำนามพหูพจน์ บางตัวนะคะ จะเขียนเหมือนกันเลยค่ะ ไม่มีการเติม s ไม่มีการเปลี่ยนรูปใดๆทั้งสิ้นนะคะ เช่นคำว่า deer กวาง fish ปลา แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะว่าเป็นคำนามเอกพจน์หรือพหูพจน์ ค่ะ เราก็ต้องอาศัยวิธีการสังเกตตัวอื่นๆในประโยคนะคะ อาจจะสังเกตที่คำนำหน้านามที่เป็นคำบอกจำนวนนะคะ เช่น two fish เราก็รู้ว่าเป็นพหูพจน์แน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูคำนามนับไม่ได้กันบ้างค่ะว่าคืออะไร คำนามนับไม่ได้ก็คือคำนามที่เราใช้หมายถึง สิ่งของหรืออะไรก็ตามนะคะที่ไม่สามารถจับต้องได้ค่ะ ไม่เป็นรูปร่างที่แน่นอน แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนามธรรมนะคะ ตัวอย่างเช่น water น้ำนะคะ น้ำเป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้ แล้วก็ไม่เป็นรูปร่างที่แน่นอน salt เกลือนะคะ หรือว่าคำนามที่เป็นนามธรรมนะคะ เช่น happiness ความสุขค่ะ ความสุขเป็นสิ่งที่เราจับต้องไม่ได้นะคะ อย่างนี้ถือเป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคำนามนับไม่ได้นะคะ เราจะไม่ใช้ article นำหน้า a an แน่นอนค่ะ ส่วนสิ่งที่เราถือว่าเป็นนามนับไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราเรียกว่า gerund ค่ะ gerund คือการใช้คำกริยานะคะ แล้วลงท้ายด้วย ing ค่ะ gerund เนี่ยทำหน้าที่เป็นคำนามได้นะคะ gerund สามารถทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคหรือกรรมก็ได้ค่ะ แต่ถ้าทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะ เราจะต้องใช้กริยาที่เป็นเอกพจน์ตามหลังมา เนื่องจากเราถือว่า gerund เนี่ยเป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ เช่น swimming makes us healthy การว่ายน้ำทำให้เราสุขภาพแข็งแรงค่ะ gerund เนี่ยนะคะ เปรียบในภาษาไทยแล้วเนี่ยก็คืออาการนามนั่นเองค่ะ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ing นะคะ เราถือเป็นคำนามค่ะ ที่เราจะใช้คำขึ้นต้นว่าการหรือความนั่นเองค่ะ